สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเด่นสามตัวบนสามตัวมาหนึ่งตัว งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกมาแล้วยี่สิบเจ็ดงวดติดต่อกัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราใช้แถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสองบวกด้วยแถวที่สิบสามบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบ ยี่สิบ ได้เท่าไหร่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่มาบวกด้วยเลขหนึ่งก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยเลขสี่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยเลขห้าก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม เรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกสองก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่สิบหกเดือนสิบปีหกสอง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการออกเลขท้ายสาม ตัวบนคือสามเจ็ดห้าเข้าเลขสามนะครับเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี หกสอง ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด ปี หกสอง ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนคือสอง สอง สาม เข้าสองกับสามเลยนะครับ ทั้งสองตัวเป็นงวดที่สอง ผมขอข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปงวดที่สิบสองนะครับ คืองวดที่หนึ่งเดือนหกปีหกสาม ก็จะได้ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกสาม อันนี้เนื่องจากติดโควิดก็เลยทิ้งไว้สองเดือนนะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้าผลการออกเลขท้ายสามตัวบนคือห้าหกเจ็ดเข้าเลขห้าเป็นงวดที่สิบสอง ผมข้ามหน้านี้ไปเลยนะครับ หน้านี้จะเป็นงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเช็คผลย้อนหลังผล ที่ออกล่าสุดเลยนะครับ คืองวดที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสี่ก็จะใช้ผลของงวดที่สามสิบเดือนสิบสองปีหกสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบแปดบวกสี่เป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบแปดบวกห้าเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการเลขท้ายสามตัวบนคือสามเก้าห้าอันนี้เข้าสามกับเก้าเลยนะครับ เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด มาดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะให้เลขเด่นอะไรสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสี่ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ดังนั้นสูตรนี้จะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขแปดนะครับ อของเรายังมีคลิปอื่นๆอีก ทั้งคลิปเลขเด่นเลขดับ แทบครบวงจรเลยนะครับ หลักหน่วยหลักสิบ สองตัวบนสามตัวบนสองตัวล่าง ดับหลักหน่วยดับหลักสิบ ดับ สอง ตัวบน ดับ สาม ตัวบนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ให้คลิกตรงที่ ด้านล่างนะครับคำอธิบายด้านล่างแล้วคลิกตรงที่แสดงเพิ่มเติม เพื่อนๆก็จะได้เห็น ลิงก์ที่จะเข้าไปยังคลิปอื่นๆนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ